สวัสดีครับ ผมนิคเมืองปทุมนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาชมวัดห้วยจระเข้นะครับ หรือว่าวัดหลวงปู่นาคนะครับ และพาเพื่อนๆเช็ควัตถุมงคลด้วยนะครับ ประวัติวัดคร่าวๆนะครับ วัดห้วยจระเข้นะครับถูกสร้าง ขึ้นปีใดไม่แน่ชัดนะครับ ไม่ปรากฏนะครับ หลักฐานแน่ชัดนะครับ แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ วันนี้จะอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับผม
อันนี้ก็น่าจะเข้าเข้าตามเขาไป
ใช่ ตามผมไป
เดี๋ยวเขาจะเปิดทางให้เราจ้า
ครับผมถึงแล้วนะครับ วัดห้วยจระเข้นะครับ นี่นะ เป็นหน้าประตูวัดเลยนะ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้รถเยอะมาก นี่นะครับ รถเยอะมาก รถติดมากครับ จอดรถตรงไหนเนี่ย
ที่โรงเรียนเขาน่าจะมีงาน ตรงนี้เป็นโรงเรียนรถก็เลยติด
หรอ อืม
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมเราไม่ตามเขาไปอ่ะ
หาที่จอดรถเลย ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนึงนะครับ ผม พาเพื่อนๆมา ชมวัดห้วยจระเข้นะครับ แล้วก็เช็ควัตถุมงคลด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาข้างในนะครับ ไป นี่นะครับ เชิญร่วม บุญทำบุญ ค่าไฟนะครับ นะครับ ทำบุญลงศพ ทำบุญกระเบื้องนะครับ แล้วก็ ขอเชิญร่วมทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อืม เอาป่ะ
ไม่เอาอะ อย่างเดียวก็ได้
อืม เอาดอกไม้ดอกไม้ไปวางเนี่ย อ๋อ ไปไหว้พระก่อนนะครับ เชิญร่วมทำบุญไหว้ พระธาตุสิบสองราศีนะครับ ประจำมันอ่าก็นะครับประจำปีเกิดนะครับ อืม นี่นะครับ ชวด ปีฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม่นะครับ วอก ปีละกานะ ปีจร ปีกุลนะครับผม นี่นะ มาอย่าลืมไหว้ หลวงปู่นาคกันนะครับ มากราบไหว้ท่านนะครับ แล้วข้างหลังท่านจะเป็น พระพุทธบาทนะครับ มีหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ ครับผมหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่หลงนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ อืมผมไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย อันนี้หลวงพ่อโตแน่นอนครับผม อ๋อหลวงปู่เสงี่ยมครับ
แปะที่ขาจะได้มั่นคง
แล้วหลวงพ่ออะไรหลวงปู่อะไร
ฮะ
ลงมา
หลวงปู่หลง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีที่บอกถูก
อันนี้หลวงปู่หลงแปะเลยแล้วกัน
แล้วผมจะมีรูปพระปิตา ผมที่แท้ท่านอยู่ด้วยนะครับ เป็นรูปนะครับ ของหลวงปู่นาค มีประวัติหลวงปู่นาคด้วยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ มีครบนะครับ ตามมีมีสีเลยนะ อังคารพุธ พุธกลางคืนนะครับ แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ วันพฤหัส
นี่ไงข้างล่างก็มี
วันศุกร์ วันเสาร์นะครับ องค์นี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เอาแล้ววันจันทร์หายไปไหน ตอนนี้ครับวันจันทร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับผมสถานที่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ มี คล้ายๆว่าเป็นมีแผงพระด้วยนะครับนี่นะครับ ก็มาเชิญมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับมาถึงแล้ว สถานที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่าต้องถอดรองเท้าไหมครับ
อ่าไม่ต้องครับผม
ครับผมมาชมวัตถุมงคลของวัดห้วยจระเข้กันครับกันนะครับผม หรือว่าวัดหลวงปู่นาคนะครับ ขุนแผน องค์ละห้าร้อยบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ปีห้า สี่ศูนย์นะครับ สามพันนะครับ ได้สามเหรียญเลยนะครับ องค์ละพันก็มีนะครับปีห้าห้านะครับ นี่จะเป็นพระปิดตานะครับ สองพันห้านะครับ อันนี้สี่พันเลยนะครับ ปีสี่ศูนย์นะครับ องค์นี้ห้าร้อยนะครับ คล้ายๆเหรียญจิโกนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับสองพันครับขอโทษนะครับเหรียญเจ้าสัวปีไหนครับเนี่ย
เจ้าสัวปีหกหกเหมือนกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับอ๋อนี่ ราคาแต่ละเนื้อไม่ไม่เท่ากันนะครับ
ครับผม
ปิดตาปีหกสิบ ขอโทษครับนี่เนื้ออะไรครับเนี่ย
อ่าอันนี้เนื้อสำริดครับผม
ครับผม อันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ยทองเหลือง
อันนี้ทองระฆังครับ
ทองระฆังนะครับ ครับผมองค์นี้จะเป็นราคาสามพันนะครับ อันนี้จะเป็นทองระฆังใช่ไหมครับ
ครับผม
แปดร้อยบาทนะครับที่วัดยังมีอยู่นะครับ ส่วนเนื้อเงินอะไรครับ
เนื้อเงินอันนี้เป็นเนื้อเงินนำฤกษ์อยู่ที่หนึ่งหมื่นครับผม
หนึ่งหมื่นนะครับ นะครับ ขนาดพระบูชาปิดตานะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วถ้าเป็นองค์นี้ล่ะครับ
อ่าองค์นี้จะอยู่ที่ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะครับ นี่นะครับ เนื้อทอง ทองระฆังนะครับ
ครับผม
สร้างปีหกหกนะครับ จำนวนการสร้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้อยู่ที่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ อันนี้เหลือหมดแล้วหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ายังมีเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
มี ครับผม
ครับผม
อืม ทางวัดมีจัดส่งไหมครับ
จะส่งมีครับผมต้องสั่งกับทางเพจ
ครับผม อ๋อ ขอขอ
ใช่
ผมขอเพจได้ไหมครับ
เพจวัดห้วยจระเข้
อ๋อ ครับผม
ใช่
เข้าไปใน เฟซบุ๊ก แล้ว search ในเพจได้เลยใช่ไหมครับ
พิมพ์วัดห้วยจระเข้
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ข้างหน้าทางเข้าจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็โอเคไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวให้กุ้งปิดคลิปไปดีกว่า อ่ะ
ค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดห้วยจระเข้นะคะ ก็จะมีกราบสักการะหลวงปู่นาค แล้วก็หลวงปู่เสงี่ยมนะคะ ที่นี่ก็จะมีกราบพระมีวัตถุมงคลนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ สำหรับคนที่ศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมก็เข้ามากราบไหว้ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเนาะนิก
ไม่ได้ถ่าย
ใช่ๆ พอดีว่าเราถ่ายตรงจุดอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากมามีวัตถุมงคลก็จะเป็น
ปิดตา
อ่าพระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายใช่ไหม
ใช่ ปิดตาหูกระต่าย
ใช่ พระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายที่เด่นๆของวัดนี้นะคะ
ใช่
ถ้าใครชอบหรือใครศรัทธาก็สามารถมาบูชาได้ค่ะ วันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงใครชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย